หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บพอตีแตกครับ โป้งเฮ้ยเอาเรื่องว่ะซิลสองปึ๊บปึ๊บล็อกขาปึ๊บ นี่มันสีม่วงเห็นปะล็อกขาสีม่วงครับผม slow ไป slow ต้มอันนี้จะเป็น skill ดู skill นะตุ้ม ตุ้มโอ้ยฟู ตุ้ม
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต
สุด
สุดปังเหมือนแจก
ถูก
ราคาแบบแบ่งกันเล่น
พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าสกินถาวรราคาพิเศษนะครับ รับ ห้า เดือน ห้า นะไม่ใช่ว่าสมมติกิจกรรมมาแบบนี้แล้วเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คูปอง จะเลือกสกินไหนถึงจะคุ้มที่สุดวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลากิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ก็ราว สี่ วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะฮะแล้วถามว่าพี่ครับกิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับก็สกินที่ทุกคนเห็นนะครับทั้งหมด ห้า สกินนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คูปองนะครับแล้วถามว่าพี่ครับถ้าเงี้ยเอาสกินไหนดีเนี่ยผมก็ได้ทำการไปดูสกินมาแล้วผมทั้งซานิสทั้งของวูคองนะครับแล้วก็ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่านะสกินที่สวยสุดเนี่ยในนี้เนี่ยน่าจะเป็นสกินของไม่อเลสเตอร์ก็ของอ่าคาเฟนี่นั่นเองนะครับโดยอยากบอกว่าสกินทั้งหมดในนี้เคยมาในรูปแบบของพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ วงแหวนเวทมาแล้วนะครับผมและราคาเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะใช้ทั้งหมด สิบสาม เหรียญแรกทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสกินของอันเลนสเปซเกลอันนี้ก่อนเลยนะเป็นสกินระดับ Legend นะฮะนี่ โคตรเท่โคตร limited Reminiscent Blade โอ้โห คันหูจัดตอนนั้นคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคนจริงมันคันอยู่ข้างในนี่เอฟเฟกต์ธรรมดาทุกคนนี่ดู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  เป็นไงม่วงเหลืองสวยปะ สวยเอาเรื่องจ้า skill หนึ่งเดี๋ยวต้องเก็บ stack กัน ถ้า warp ไม่มีนะผมตามนี้อันนี้ skill สองปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ โอเคลองดูลองดูแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ปึ๊บพอตีแตกครับ โป้งเฮ้ยเอาเรื่องว่ะซิลสองปุ๊บปุ๊บล็อกขาปุ๊บ นี่มันสีม่วงเห็นปะล็อกขาสีม่วงครับผม slow ไป slow ต้มนี่จะเป็น skill ดู skill นะตุ้ม ตุ้มโอ้ยฟู ตุ้ม อย่างสวยลงมาก็ stun เลยปุ๊บ ตั้ม แล้วกด skill หนึ่งเว้ยอะไรนี้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ยกแบบยกรัวๆยกหมู่ได้ทุกคนนะครับ โอเคเราไปดู skin ของคาเฟนี่กันเลยนะครับ ไปกันเลยเลยสกูโด คันหูไม่รู้เป็นอะไรจริง ตอนนี้คันหูมาก โอเค ไปดู skin ของ คาเฟนี่กันเลยนะครับ carry คาเฟนี่ไหนวะ นี่ไงแต่ก่อนเล่นบ่อยมากนะ skin คาเฟนี่ดู ถ้าสมมติผมเล่นตัวไหนบ่อยผมจะมี skin ตัวนั้นทุกคน นี่จัดไปเลย Astro of Daisy โอ้ยคันหูจัด คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย โอเคมาดู skin ของคาเฟนี่กันเลยนะครับคูดาว เอ ไอ มาเอฟเฟกต์ธรรมดาทุกคนดูอย่างนี้เลยทุกคนดูอย่างนี้เลย ดำดำเอฟเฟกต์ warp ไม่มีเหมือนเดิมนะครับผม skill หนึ่ง เห็นบ้าว้าวตั้ม ตั้ม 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 นี่ดูฟู ดูดูสวยมากโอ้ โอ้ ปุ้ม ปุ้มบู โอเคแล้วอีก skin หนึ่งเป็น skin ของ อ่าอะไรนะอเลสเตอร์เนาะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมอเลสเตอร์เมดนะครับอเลสเตอร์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  นี่ล่ะ ทำไมต้องเป็น skin เริ่มต้นกัน skin ผมก็มีตั้งเยอะ <laughs> มีกับทุก skin ละโอเคเอ้ยไม่ใช่ skin นี้ skin บาร์ทดลองสวมใส่โอ้โหดูดิครับเอฟเฟกต์การเปิดตัวทุกคน ไอ้ยะธรรมดาที่ไหนทดลองนะครับผม มาดู skin Lord of Mischief กันเลยนะครับผมอเลสเตอร์นะ skin นี้ผมว่าโอเคนะเป็นธีมนักบาสแล้วทุกคนนะครับผม โอเคมาดูกันเลยเอฟเฟกต์ธรรมดา โบโบ โบ โบนี่เป็นบาสผลักออกไปนะ skill หนึ่งชิงปีปีเป็นบาสตั้งขึ้นมาด้วยธีมบาสโคตรเท่อะ skill สองนี่ เอ โอ วี ด้วยโอ้โหมีโลโก้ เอ โอ วี ด้วย เอาเรื่องจัดอาจจะเปลี่ยน skill เราจับ ดูนะจืดนี่อืดบาสลงหัวบาสดังลงหัวปื ด บืด มาให้ทุกคนนะครับก็ให้ดูนะผมก็เลยคิดว่า skin ของคาเฟ่จริงๆอาเลนก็สวยแหละแต่ว่ามัน มันไม่ได้ตัวตก meta แต่ว่ามันเล่นยากนะเนี่ยนะครับต้องพูดคำนี้ดีกว่าแต่ว่าผมว่าตัวมันก็โอเคอยู่นะตัวมันเวลาผมเจออาเลนแท้งอะผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบมันยืนโคตรนานนะ มาดูกันเลยว่าใครดูคลิปนี้จบกันบ้างนะครับเจ๊ตอสเก็บถ้วยมาตกรอบเรียบร้อยผม สมาชิกครบเดือนแล้วสวัสดีทั้งวันด้วยนะครับเย้ใจเขียวแต่ว่าหัวใจได้แค่สามสิบเจ็ดดวงปั๊มใจหน่อยตะวันสวัสดีคุณนิรัตโนนะครับเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากต้องขยันทำทำเร็วได้ skin เร็วสวัสดีคิโรคุงด้วยนะครับสวัสดีคิโรคุงวันนี้ได้ไม่ยอมมาเล่นกับพี่เอ้ยสวัสดีตูเรียสวัสดีคุณซีนิโอนะถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งเก้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอไปดูบอลก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกัน